กราบสวัสดี ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ก็ โดยรวมหลวงตาสุขภาพก็ยังคงค่อนข้างทรงๆกับเมื่อวานนะคะคือยังมีไข้ต่ำๆแล้วก็ท่านก็ยังเพลียอยู่ก็เลยให้ขออนุญาตให้ท่านพักแล้วก็ต้องใช้ออกซิเจน อาจจะมีภาวะน้ำ เริ่มเลยว่ามีภาวะที่ต้องใช้ออกซิเจนตลอดในช่วงนี้ค่ะ ก็คงจะอีกสักระยะหนึ่งค่ะก็ขอให้หลวงตาได้พักจริงๆอาจจะงดการพูดคุยสนทนาธรรมอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เป็นการพักแล้วก็เนื่องจากว่าตอนนี้ยังต้องใช้ออกซิเจนอยู่ก็เลยคิดว่า คงจะ ต้องให้ยาฆ่าเชื้อด้วยค่ะก็จะขออนุญาตให้หลวงตาพักแล้วยังไงก็จะอัปเดตอาการเป็นระยะค่ะแต่โดยรวมก็คือยัง ทรงๆเท่าเมื่อวานนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบครับคุณหมอปิ๊กครับแล้วคุณวิสามีอะไรจะแจ้งไหมครับเชิญครับ ผมเปิดไมค์ไว้ครับ
ปิดแล้วนี่คะ ไม่มีค่ะคุณนัท
ครับถ้าไม่มีอะไรวันนี้พอดีเราสวดอเสวนามา5 วันนะครับ ก็เลยฟัง YouTube จริงๆแล้วมงคลสูตร38ประการเนี่ย มีใน YouTube มีใน Google มีทุกอย่างนอกจากเราอ่านหนังสือแปลแล้วฟังเสียงก็ได้ ซึ่งที่ส่งให้ก็จะเป็นทั้งภาษาอีสานด้วยอะไรด้วยก็ฟังเพลินๆดีครับ สำหรับคนที่ฟังออกผมก็ออกบ้างไม่ออกบ้างไม่ 100% นะครับ ก็มีอีกหลายหลายส่วนที่เป็นภาษากลางอย่างเดียวก็คนอ่านก็มีทั้งผู้หญิงอะไรต่างๆ ก็ถ้าใครสนใจในเรื่องมงคลสูตรก็ลองหาฟังดูครับ ซึ่งเป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตอบคำถามของ เทวดาและมนุษย์ที่มาถามท่านว่า มงคลสูงสุดมีอะไรบ้างพระพุทธเจ้าก็ตอบมาเป็นบาลีในบทอเสวนาครับที่คุณหมอสิทธิ์คุณสวดวันนี้ตั้งแต่ พระพุทธเจ้าตอบมนุษย์และเทวดาไปว่าตรงนั้นพาหูเทวาคือตอบว่าก็เริ่มต้นจากอเสวนายาวจนจบก็มี38ประการนั้น เป็นที่มาแล้วก็เป็นในพิธีกรรมของพระของฆราวาสทั้งหลาย อย่างที่ถ้าใครได้ฟังนะครับก็จะเห็นว่า หรือผู้ที่เคยร่วมในการทำบุญหรือสวดพระปริตรหรือสวด พุทธมนต์อะไรต่างๆเนี่ย พอเสวนาปุ๊บคนก็สะกิดแล้วให้จุดเทียน จุดเทียนเพราะเป็นมงคลก็ทำน้ำมนต์อะไรต่างๆพวกนี้ครับ ซึ่งถ้าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้จริงๆแล้วมงคลสูตรก็คืออยู่ที่การทำของเราเองนะครับนี่คือบทอเสวนา แล้วทำไมต้องสวดทำไมต้องเอามาใช้ในการเจริญ พุทธมนต์หรือในพิธีต่างๆทำไมต้องใช้ก็เป็นมงคลที่กล่าวไว้ครับ เป็นการบอกต่อกันมาแล้วก็เป็นความเชื่อ บางคนจริงๆแล้วเท่าที่คุยกับเกจิอาจารย์หรือแม้กระทั่งหลวงตาหมอเนี่ยท่านว่า อยู่ที่จิตจิตที่เป็นสมาธิ จิตที่เป็นสมาธิย่อมมีกำลังมีพลังให้เป็นไปหรือบันดาลได้ตามจิต แต่ต้องเป็นจิตที่มีกำลังมีแรงสมาธิเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิจึงเป็นพื้นฐานของหลายๆอย่างสมาธิเมื่อฝึกไปถึงจุดจุดหนึ่งหรือเจริญสมาธิถึงจุดจุดหนึ่งจึงเป็นทางสองแพร่งสามแพร่งก็คือไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้คือไปสัมมาทิฏฐิหรือไปมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่ทำมากแล้วจะไปมิจฉาไม่ใช่นะครับคือเจริญให้มากแต่ว่าต้อง เป็นสมาธิที่มีศีล ประกอบด้วยจึงจะเป็นสัมมาสมาธิ แต่ถ้าเป็นสมาธิที่ไม่มีศีลก็จะเป็นมิจฉาสมาธิเช่นหมอผีพวกโจรต่างๆนั่นคือความหมายคำว่า มิจฉาสมาธิไม่ใช่ว่าทำให้มากนะทำมากดีแต่ต้องมีสติและก็มี ศีลประกอบด้วยจึงจะดีนี่คือในแง่ของมงคลสูตรไม่ทราบว่าถ้าใครยังไม่ฟังก็ลองไป search เองก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเป็น สิ่งที่ผมส่งเข้าไป แล้วก็ วันนี้ผมขออนุญาต เอาโพสต์ที่หลวงตาท่านเคยจัดมาเล่าสู่กันฟังครับสักนิดหนึ่ง ก็คือเรื่อง ที่หลวงตาจัดไว้ว่าสี่อย่างที่แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทำไม่ได้ หนึ่งเรียนวิบากกรรม ก็คือสัตว์โลกย่อม เป็นไปตามกรรมการมาเกิดก็เกิดเพราะกรรมเรามีกรรมเป็นของของตัวเองแล้วก็เคยคุยกันมาแล้วเรื่องนี้เรื่องกรรม ส่วนปัญญาให้กันไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แน่ชัดมากเลย คนเราเกิดมาปัญญาไม่เท่ากันเกิดจากเพราะอะไรก็เกิดจากการสะสมต่อๆมาเรื่อยๆ และการพัฒนาแม้แต่การเข้าสู่ห้องติวเตอร์ เพื่อที่จะกวดวิชาอะไรแล้วแต่ เด็ก5คน10คนแล้วแต่ปัญญายังไม่เท่ากันเลยถ้าจะดูจากห้องเรียนต่างๆนะครับ ก็ยืนยันได้ว่าปัญญาให้กันไม่ได้การรู้ธรรมต้องปฏิบัติเองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าการปฏิบัติธรรมนะมันเป็นสิ่งที่ลึกละเอียด รู้ได้เฉพาะตนไม่สามารถที่จะ อะไรไปแลกได้ มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะให้บรรลุธรรมได้ เพราะฉะนั้นธรรมเป็นเรื่องที่ละเอียดที่ลึกซึ้งไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศวัยการศึกษาสถานะสังคม พระพุทธเจ้า ก็ให้ไม่ได้ และที่สี่ก็คือคนไม่มีวาสนาหรือบารมีเนี่ยจะฟังธรรมไม่เข้าใจอันนี้ก็เป็น ย่อๆโดยชัดเจนว่า คนที่ไม่มีพื้นฐานก็จะไม่สามารถที่จะฟังและเข้าใจ เปรียบเสมือนเอาเด็กอนุบาลในปัจจุบันนี้ เด็กอนุบาลนะครับยังไม่มีพื้นฐานในการศึกษาเลยแต่เอาหลักสูตรของป.ตรีหรือ มัธยมปลายมาให้เด็กอนุบาลทำก็คงจะทำไม่ได้ ก็ไม่ต่างอะไรที่ว่าไม่มีวาสนาก็คือไม่มีพื้นฐานเอง เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรก็คงต้องสะสม และกลุ่มเราก็เชื่อว่าการมาเจอกันในกลุ่มนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก็คงจะมีวาสนาที่สัมพันธ์กันจึงได้มาเจอกัน เพราะกลุ่มเรานั้นต่างสาขาอาชีพต่างสถานะในสังคมมาก ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เคยเจอหน้ากันทุกคน ก็มาอยู่ในกลุ่มธรรมะเล้าไก่ที่มีหลวงตาเป็นที่ยึดเหนี่ยวของกลุ่มเราท่านก็สอนธรรมมาเรื่อยๆ ก็ คงต้องรอให้ท่านหายดีแล้วก็ มาสอนธรรมเราแต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นก็บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าระลึกถึงธรรมะที่หลวงตาท่านสอนก็ไปดูในอัลบั้มได้ก็ศึกษา ด้วยตัวเองได้เพราะท่านก็ปูพื้นฐานให้พวกเราทั้งหลายได้เกือบครบปีแล้วเฉพาะในกลุ่มการสวดมนต์นะครับ เริ่มต้นวันที่1เดือนเมษาปีที่ผ่านมาวันนี้ก็วันที่15เดือนมีนาแล้ว อีกแค่15วันก็จะครบ1ปีเต็ม ส่วนโพสต์ในธรรมะของท่านนั้นโพสต์ มานานมากแล้ว ก็เราทั้งหลายก็คงจะได้พื้นฐาน ก็เหมือนเราได้แผนที่ในการเดินทาง ส่วนอ่านแผนที่จะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็มีการสอบถามอะไรต่างๆผมว่า หลวงตาท่านก็ให้พวกเราได้เยอะแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าพวกเราทั้งหลายจะน้อมนำเอาคำสอนของท่านมาปฏิบัติในอย่างไรกับชีวิตประจำวันของเราเพราะธรรมะที่ท่านเล่าท่านสอนนั้น เป็นธรรมะที่ใช้ได้กับชีวิตประจำวันไม่ใช่เป็นการไปนั่งหลับตาในป่าในเขาไม่ใช่ เป็นธรรมะที่ใช้กับชีวิตประจำวันในการประกอบชีวิตประจำวัน ซึ่งเรื่องเหล่านี้พวกเราทั้งหลายก็คงได้ฟังมามากแล้ว และการสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิที่บ้านแต่ละคนน้อมจิต อุทิศกุศลแผ่เมตตาต่างๆผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดี ที่หลายๆคนก็ปฏิบัติอยู่หลวงตาท่านก็คงจะ ได้รับ กำลังใจจากพวกเราทั้งหลาย ทั้งที่เป็นกลุ่มและเดี่ยวตามบ้านต่างๆ พูดเยอะแล้วครับมีใคร เสริมบ้างครับคุณหมอสิบกุลมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็สวัสดีทุกท่านครับก็ไม่มีครับ ก็อยากให้พวกเรา น้อมถวายบุญให้ มีพลังของบุญ น้อมถวายแด่หลวงตาหมอครับ ให้หายจากโรคโดยพลันครับผม
ขอบคุณแทนหลวงตาด้วยครับอย่างผู้ที่ปฏิบัติเยอะๆโทษนะครับขอเรียกแล้วกันครับอย่างคุณสุรัตน์ครับที่กล่าวถึงทีปภาวันนะครับอย่างท่านศึกษามาเยอะแล้วมีความเห็นอย่างไรบ้างเชิญครับ สะดวกไหมครับคุณสุรัตน์ครับ เชิญครับ
ก็สะดวกอะค่ะ ก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่าการที่พวกเราได้มีโอกาสรวมจิตรวมพลังกันเนี่ยก็จะเป็น ปัจจัยเป็นพลังที่สูงส่งทีเดียวและจะมีผล ซึ่ง ท่านอาจารย์หลายๆรูปก็มีการ พูดให้ฟังถึง สิ่งที่ เรารวมพลังกัน แล้วก็แผ่เมตตาให้กับบุคคลผู้หนึ่งเนี่ย มันได้ผลจริงๆนะคะก็เห็นด้วยกับที่คุณนัทได้มีการ จัดให้มีการสวดมนต์เป็นวาระพิเศษเป็นการรวมพลังรวมจิตรวมใจของพวกเราเพื่อจะให้หลวงตาหมอได้ รักษาธาตุขันธ์หายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเร็ว ค่ะก็ขอสาธุกับคุณนัทและทุกๆคนด้วยค่ะ
คุณครับคุณสุรัตน์ครับอยากจะถามความเห็นของคุณป้าแมวครับคุณป้าแมวนี้ท่านเป็นผู้ที่ผ่านโลกสังคมมาเยอะครับขอบคุณครับคุณแมวคุณป้าแมวครับเชิญครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ ก็คือ อย่างที่หลวงตาหมอได้เปรยๆอยู่ตลอดว่า ระดับทางด้านธรรมะของป้าแมวนั้นคืออยู่ที่ระดับอนุบาล แต่ด้วย ความเมตตา ของหลวงตาหมอ ที่ คอยแนะนำแล้วก็ของ คุณนัทด้วย โยมป้าแมวนี่ก็มีความรู้สึกว่าได้เดินมาถูกทางแล้วค่ะ แล้วก็บอกตัวเองแต่เพียงว่ายิ่งเดินยิ่งไกล แต่ที่นี้ สถานภาพที่อยู่ ที่มาเลเซียนี้ก็ณขณะนี้ คือต้องอยู่ที่บ้าน ก็มีความรู้สึกว่า มีพลังใจขึ้นที่จะว่าเดินก้าวหน้าต่อไปด้วยความเมตตาของหลวงตา และก็ คุณนัทแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณป้าแมวครับอยากจะถามอีกคนครับคุณอาจารย์พงษ์เพชรครับมีความเห็นเรื่องอาจารย์เรื่องหลวงตาเข้าโรงพยาบาลยังไงบ้างครับเชิญครับ
กลับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะกับ สวัสดีคุณนัทด้วยค่ะ ติดตามอยู่ที่คุณนัท ร่วมทำเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงกังวลนะฮะตอนแรกแต่ว่าฟังจากหมอปิ๊กเล่าก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าการที่เรามาร่วมกันสวดมนต์นี่ฟังทุกคืนนะคะแต่ไม่ได้แล้วก็สวดตามไปด้วยแต่วันนี้เนี่ยหาบทไม่ค่อยเจอก็เลยฟังอย่างเดียวค่ะคุณนัท ที่เรามาร่วมกันทำวันนี้ก็เราก็ใส่ใจลงไปแล้วก็ ทำสมาธิก็นึกถึงหลวงตาว่า ให้แผ่กุศลเนี่ยนะคะพลังจิตเนี่ยค่ะให้หลวงตาได้หายเร็วๆแล้วที่เรามาร่วมกันทำอย่างนี้ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะคุณนัทคะแล้วก็คุณนัท ขอ ชื่นชมด้วยค่ะเป็นพลังเป็นผู้นำเป็นให้พวกเราได้ร่วมกันดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์พลเพนครับอยากจะถาม คุณขออนุญาตเรียกคุณประจุกครับตามหลวงตาครับคุณประจุกครับมีความเห็นยังไงบ้างครับเชิญครับคุณป้าครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกปฏิบัติธรรมในเล้าไก่ ซึ่งเป็นกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก็ ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรเพราะทุกคนก็พูดไปหมดแล้ว แล้วก็ตรงกับใจทุกอย่าง คือพอตกเย็นลงเนี่ยนะคะก็รู้สึกว่า เป็นหน้าที่ที่จะต้องมานั่งฟังหลวงตาที่จะต้อง มาสวดมนต์ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าร่วมสวดออกอากาศเนี่ยนะคะแต่ก็จะสวดตามหลังไมค์ไปเรื่อยแล้วก็อย่างที่อาจารย์พงเพนว่านะคะบางอันก็หาไม่เจอถ้าเผื่อหาไม่เจอก็นั่งฟังไปเฉยๆนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่า ชีวิตมันก็สงบดีพอถึงเวลาเย็น ก็มานั่งสวดมนต์นะคะก็รู้สึกดีมากค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณครับขอถามอีกสักคนนะครับลูกศิษย์หลวงตาครับคนนี้เคยทำงานหน้าห้องหลวงตาครับเชิญคุณประกามาศครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะนึกว่าจะรอด จากคำพูดของหลวงตา ว่าการเจ็บป่วยมันเป็นธรรมชาติก็จริงค่ะ ถึงเราจะช่วยอะไรไม่ได้ แต่การรวมพลังของพวกเราในการ ทำสิ่งที่ดีๆที่เป็นกุศล ส่งถึง หลวงตา ก็เชื่อว่า เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ค่ะ ก็ขอให้สิ่งที่พวกเราทุกคนพยายามอยู่ จงเป็นปาฏิหาริย์ให้หลวงตาหายเร็วๆค่ะ แค่นี้นะคะสาธุค่ะ
ขอบคุณครับก็รวมๆแล้วทุกคนก็มีความตั้งใจของทุกคนครับที่มาร่วมฟังร่วมสวดแม้กระทั่งหาบทไม่เจอ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่หาบทไม่เจอครับเพราะว่า หนังสือเล่มเล็กรวบรวมแค่บางบทแต่หนังสือถ้าเป็นหนังสือมนต์พิธีที่ สมาชิกร่วมกันสวดส่วนใหญ่ครับที่มีสุเมธผมคุณหมอสุดกุลแล้วก็น้องปิติสวดเนี่ยอยู่ในหนังสือมนต์พิธีแล้วก็หนังสือ7ตำนานและ12ตำนานครับ แต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มสวด อย่างปกติที่เคยสวดกันมาก็คือเป็นบทที่ทุกคนร่วมสวดได้ทุกคนเพราะอยู่ในหนังสือเล่มเล็ก และมีบทพิเศษอาจจะมีสักบทหรือสองบทที่อาจจะเป็นสุเมธหรือคุณหมอหรือจะเป็นผมหรือถ้าปิติว่างก็จะมาสวดในบทพิเศษกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจส่งใจไปหาหลวงตา แต่สิ่งที่ในมุมผมนะครับขออนุญาตความเห็นส่วนตัวว่าในมุมผมนั้น การจะ บูชาครูบาอาจารย์ดีที่สุดก็คือการน้อมนำเอาธรรมะที่ท่านได้สอนนั้นมาปฏิบัติ มาใช้จริงในชีวิตประจำวันของเรา เช่นหลวงตาหมอต้องถามตัวเองก่อนว่า เราฟังหลวงตาหมอมาเป็นปีหรือมากกว่าปีแล้วเนี่ย เรา ได้อะไรจากการฟัง ธรรมที่หลวงตาสอน ต้องจับหลักให้ถูกก่อนว่าเราได้อะไร แล้วก็เอาสิ่งนั้นมาน้อมเพราะว่าแต่ละคนอาจจะได้ไม่เหมือนกัน ในส่วนตัวของผมนั้นผมมองว่าหลวงตาท่าน ด้วยการศึกษาทางโลกท่านเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์ ท่านศึกษามาเยอะทางธรรมท่านก็ศึกษาเยอะหลวงพ่อไหนพูดถึงหลวงตารู้จักหมดเลยคำสอนเป็นยังไงท่านรู้จักท่านอ่านหนังสือเยอะมาก ท่านศึกษาเยอะ แล้วเรามาเจอหลวงตาเนี่ยซึ่งประมวลผลจากการศึกษาของท่านทั้งทางโลกและทางธรรมนั้น มาย่อให้เรา ได้ง่ายยิ่งขึ้น เราไม่ต้องไปศึกษาเหมือนท่านเลยแต่ท่านเอามาย่อให้เราแต่การย่อของท่านนั้นก็ต้องดูว่าเราฟังท่านแล้วเราเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจเข้าใจว่าอย่างไรเข้าใจถูกไหมอะไรประมาณนี้ครับต้องจับให้ได้ ในมุมผมนั้นท่านสอนเรื่อง พื้นๆก่อนตั้งแต่เรื่องมาวัดทำไมทำบุญบุญคืออะไรศีลคืออะไร ถือศีลอย่างถูกต้อง แล้วก็ สมาธิที่ถูกต้องคืออะไร สติคืออะไรท่านพัฒนามาเรื่อยๆก็คือพัฒนาเราเนี่ยนะครับพัฒนาตัวผมเองนะ จากที่ไม่รู้อะไรเลยหลวงตาท่านก็เคี่ยวเข็น สอน ก็เหมือนที่ท่านทั้งหลายได้รับคำสอนหลวงตาครับก็คือเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เราก็ต้องมาทบทวนตัวเองก่อนว่าเราได้อะไรจากการเจอหลวงตาหมอ หรือเราเจอกันในกลุ่มแบบนี้เราได้อะไรประโยชน์ที่ได้นำมาใช้จริงได้ไหมอะไรประมาณนี้ต้องทบทวนตัวเอง ผมถึงถามไปว่าวันคืนล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่นอกจากภารกิจทางโลกของเรา กินกามเกียรติเพื่ออยู่ในสังคมนี้ แล้วเราเตรียมอะไรที่จะเดินทางต่อไปหลังจาก ทิ้งร่าง ซึ่งไม่มีใครที่จะรอดพ้นจากเรื่องนี้มันเป็นคำถามที่ตั้งขึ้นเพื่อถามตัวเองครับไม่ได้ถามหาเรื่องกับใครนะถามตัวเอง เป็นการมันต้องมีคำตอบให้ตัวเองเพื่อที่จะได้แนวทางในการทำ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายการทำก็ทำแบบเลื่อนลอยไม่มีความตั้งใจ มันเป็นพื้นฐานมากเลยครับ มีใครมี ความเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขออนุญาตครับวันนี้ดึกแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ 20:30 น.พรุ่งนี้ท่านใดจะร่วมสวดบทไหนก็แจ้งรายชื่อมาเลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ